วิเคราะห์ก่อนเกม ลาว U23 ปะทะกัมพูชา U23 Mandiri cup 2025 นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่แฟนบอลสองชาติรอคอย ลาวดวลกัมพูชา วันที่ 16 กรกฎาคม 2025 เวลา 17 นาฬิกา สนามเพทริโอสเตเดียม อินโดนีเซีย รายการ Mandiri cup 2025 หรือที่รู้จักกันในชื่อ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน U23 ทีมชาติลาว U23 คุมทีมโดยโค้ชฮายกจุนจากเกาหลีใต้ แม้ขุมกำลังจะไม่ได้เป็นทีมเต็งในสายตาของใครหลายคน แต่พวกเขามีหัวใจและพลังศรัทธาจากแฟนบอลลาวทั่วประเทศ ลาวตั้งใจจะไม่ใช่แค่ร่วมรายการ แต่ขอสู้เพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของตัวเอง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงรวม 7 เสียรวม 15 เสียเฉลี่ยถึง 3.0 ลูกต่อเกม แต่ก็ยิงเอาเฉลี่ย 1.4 ลูก ถือว่ายังมีเขี้ยวเล็บเกมรุก ทีมชาติกัมพูชา U23 นำทัพโดยโค้ชโคจิเกลทก ยังมีระบบทีมชัดเจนกว่า และนักเตะเริ่มเล่นเข้าขากันมากขึ้น ยังไม่เคยแพ้ลาวเลยในการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงเฉลี่ย 1.2 เสียเฉลี่ย 2.4 ลูกต่อเกม เกมรับดีกว่าลาวเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ถือว่าเหนียวแน่น สถิติการพบกัน Head to Head นับตั้งแต่ปี 2013 พบกัน 3 ครั้ง ปี 2013 อุ่นเครือเสมอ 2-2 ปี 2015 ลาวแพ้กัมพูชา 1-4 นัดล่าสุดปี 2022 ซีเกมครั้งที่ 31 ลาวแพ้อีก 1-3 รวม กัมพูชาชนะ 2 เสมอ 1 ลาวยังไม่เคยชนะเลย ประตูรวม กัมพูชา 10 ลาว 4 จุดแข็งจุดอ่อน กัมพูชา U23 มีความมั่นใจจากสถิติที่เหนือกว่า เกมรุกมีไหวพริบ ตัวรุกเร็ว แต่เกมรับยังมีช่องโหว่ หากโดนเพรสสูงหรือสวนกลับเร็ว จะเสียสมดุล ลาว U23 เล่นด้วยหัวใจ ไม่มีอะไรจะเสีย ถ้ารับแน่นและอาศัยจังหวะสวนกลับ อาจมีเซอร์ไพรส์ เกมรับเสียเยอะต้องจัดระเบียบให้ดี จังหวะสุดท้ายยังขาดความเฉียบคม ก่อนเกม โค้ชทีมชาติลาวก็ให้สัมภาษณ์ว่า ลาวอาจมีอันดับโลกต่ำกว่าทั้งเวียดนามและกัมพูชา แต่อย่างไรเราจะพานักเตะของเราสู้สุดหัวใจ เพื่อคว้าชัยชนะมาให้ได้ แนวโน้มผลการแข่งขัน ถ้าวัดกันด้วยสถิติและความเป็นระบบ กัมพูชาดูได้เปรียบ แต่ลาวในวันท็อปฟอร์ม มีศักยภาพพอจะยันเสมอหรือพลิกชนะได้ หากเล่นรัดกุม นี่คือเกมที่ความมุ่งมั่นจะเป็นตัวตัดสินมากกว่าสถิติ สกอร์ที่คาด เสมอ 1-1 ถ้าลาวรัดดี หรือกัมพูชาเฉือนชนะ 2-1 หากใช้โอกาสไม่เปลือง แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครจะคว้าชัย จะเป็นกัมพูชาที่รักษาสถิติไร้พ่ายต่อลาว หรือลาวจะลบคำประมาทสทับ สร้างชัยชนะประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกวิเคราะห์ football ลาวแบบสดใหม่ทุกแมตช์